โอ๊ย ยากจัง สูตรก็จำไม่ได้ทำไงนี่
นั่นสิ ทำไมมันถึงยากจัง
อ๋อ
One, two, three, four. สุวัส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 โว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 สุวัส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 โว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  สูตรที่หนึ่งก็คือ S เท่ากับ V บวก U ส่วนสองคูณ T และนี่ สูตรที่สองคือ V เท่ากับ U บวก A ที่นะจำไว้ให้ดี ความหมายของคำสุวัสด์นั่นไง ฟังเอาไว้นะที่รักที่นั่นคือเวลาส่วน V นั่นนะคือความเร็วไป ความเร็วต้นนั่นไงต้องแทนด้วย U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  เหลืออีกสองก็คือความเร่งต้องแทนด้วย A เข้าไประยะทางนั้นไงต้องแทนด้วย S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  สุวัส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 โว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 สุวัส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 โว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  S เท่ากับ UT บวก1ส่วน2 A T ยกกำลังสองไง สูตรสุดท้าย V ยกสองเท่ากับ U ยกกำลังเท่ากัน บวก2 AS จบสูตรสุดท้าย สุวัสด์ว่าไงนะที่รักที่นั่นคือเวลาส่วน V นั้นนะคือความเร็วไป ความเร็วต้นนั้นไงต้องแทนด้วย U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  เหลืออีกสองก็คือความเร่งต้องแทนด้วย A เข้าไประยะทางนั้นไงต้องแทนด้วย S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  สุวัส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 โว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 สุวัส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 โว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  T นั่นคือเวลาส่วน V นั่นหนาคือความเร็วปลาย ความเร็วต้นนั่นไงต้องแทนด้วย U เหลืออีกสองก็คือความเร่งต้องแทนด้วย A เข้าไป ระยะทางนั้นไงต้องแทนด้วย S สุวัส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 โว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  สุวัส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 โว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 สุวัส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 โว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  สุวัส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 โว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 